พวงมาลัยวันแม่นะคะมะลิหอมสวยๆเลยค่ะวันแม่ปีนี้นะคะให้ whiteflorist นะคะส่งมอบความรักของลูกๆทุกคนให้กับคุณแม่นะคะด้วยพวงมาลัยมะลิหอมพวงใหญ่ๆสวยๆนะคะ สนใจออเดอร์นะคะโทรได้เลยค่ะ 097 454 5168 พวงมาลัยร้าน whiteflorist ค่ะกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะแล้วก็ติดต่อสั่งออเดอร์มานะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
แต่เล็กจนโต แม่ ถนอม แม่พายพองย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนา